เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ game The Room 3 part ที่ 2 กันแล้วนะ มาต่อกันเลยเราค้างไว้ที่ห้องนี้ที่บอกว่ามันไม่รู้ว่าจะจบ chapter เมื่อไหร่ โอ้โห อันนี้อะไร A B C ไม่ใช่ละ เอ้ย มีคำใบ้ตรงนี้ มีคำใบ้ตรงนี้ ใช่คำใบ้หรือเปล่า The name of this tower will reveal the way ชื่อของหอเขาเรียกอะไรตึก tower ตึกสูงนี้จะเผยเส้นทางให้เอง ตึกนี้ชื่ออะไร <laughs> เราต้องรู้ก่อนว่าตึกนี้ชื่ออะไรจดหมายนี้ได้เปล่า เดี๋ยวนะ ชื่อตึกมี 4 ตัวอักษรนะครับ four letter เราต้องรู้ชื่อตึกก่อนอะ เดี๋ยวนะทำไมห้องมันขยายได้แค่นี้วะ เอ้ย ตรงพื้นนี้ดูได้ปะ พื้นนั้นแปลกๆอะ เฮ้ย นี่ชื่อตึกปะเดี๋ยวนะ P Y R E ชื่อตึกว่า Pyre เหรอ P Y R E P Y R E โอเค เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ก่อน P แล้วมันจะขยับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ P เอ้ามันดูยังไงวะ P P ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ อะ ผมไม่เข้าใจว่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้มา M อ่ะ P โอเค โอเค get it แล้วก็ Y Y อยู่ ต้องข้างบนนี้เลยปะ P Y R R เป็นห้อง เอ้ย ไม่ใช่ฝั่งบน แล้วก็แถวที่3 P Y R แล้วก็ E ส่วน E เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้ต้องเป็นลง แล้วก็แถวที่3เป็นขึ้น อ่ะ โอเค ชื่อตึกว่า Pyre เหรอ ใช่ปะวะ โอเค The Carved Wooden Arch โอเค เรา อันนี้คืออะไร ด้ามจับเหรอ ผมแปลคำเมื่อกี้ไม่ออกอ่ะ มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไม่น่าจะมีด้ามจับ แต่มัน อ๋อ นึกว่าดึงไม่ได้ แล้วเอาขึ้น เอาขึ้น โอเค ดึงได้นะครับ โอเค ทำไมรอบนี้มันมีปริศนาหลายอย่างที่เราสามารถแก้ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องใช้ key item วะ อย่างตรงเมื่อกี้พื้นผมก็เห็นเพราะว่าแสงมันส่องมาพอดี อ่ะ มาที่โต๊ะก่อนแล้วกัน โอ้โห หมุนได้รอบๆเลยฮะ รอบโต๊ะไม่มีอะไรนะ เรามาดูฝั่งนี้กันแล้วกันนะ ตรงนี้มีฟันเฟือง แล้วก็ เอ้า ไม่คิดว่ามันจะหมุนได้ หมุนฝั่งไหนอ่ะ อ๋อ โอเค วู้ ตรงกลางเป็นอะไรอ่ะ magnet แม่เหล็กนะครับ โอเค ขอดูตรงกลางนี้ก่อน นั้นต้องใส่อันนี้ชัวร์เลย เพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวที่รู้สึกฟิตออก อ้าว กดได้ปะอ๋อ ต้องหมุน ต้องหมุน หมุนผิดด้านเหรอ อ๋อ โอเค ต้องหมุนไปเรื่อยๆ ว่าแล้วเชียวว่าโต๊ะนี้มันน่าจะไม่ได้มีแค่นี้ เพราะว่าผมเห็นการแบ่งชั้นของ layer อ๋อ เฮ้ยชอบอ่ะ โอเค แบบเหมือนเป็นภูมิประเทศอย่างหนึ่งนะ แล้วยังงอกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใครมันคิดกลไกแบบนี้วะ เปรียบเสมือนว่าข้างล่างนี้เป็นน้ำครับ ตรงนี้เป็นเกาะ โอเค ตอนนี้เรามี magnet แล้วที่ข้างล่างจะเป็นลูกบวกนะครับ แล้วก็เป็นด้ามจับที่จะเป็นเหมือน หนามแหลมๆเหรอ ฉะนั้นเราต้องหารูที่ match กับมัน อันนี้เปล่าวะ ใช่พอดีว่ะ แล้วก็หมุน อ๋อ รู้เลยอันนี้ทำอะไร โอเค There's something strange about archway มันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับประตูอะไรรั้วตรงนี้ อ่ะ อ๋อ มันคือรั้ว เฮ้ย อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะ ไหนตรงนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องจำปะเนี่ย เดี๋ยวนะ จำก่อน จำก่อน เป็นนาฬิกาทราย นาฬิกาทรายกับ เฉียบ <laughs> นาฬิกาทรายเอียงซ้ายแล้วกันนะ ส่วนอันเนี้ย โอ้ยเชี่ยแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อ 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 ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ อันแรกเป็นนาฬิกาทราย เฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนที่หนึ่งอ่ะ ขอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นรูปเหมือน The Sims นะ แต่เริ่มตรงนี้ รูปเหมือน The Sims อ่ะ นี่ไงถึงจะถูก แล้วก็อันต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำไปฝั่งนี้ อ่ะ สามเหลี่ยมไปฝั่งนี้ อันสุดท้ายเป็นนาฬิกา นาฬิกามันก็ต้อง X ลงมานี้ โอเค นี่แหละ โอเค ไหนข้างล่างมีอะไรอะ เบลเลอร์เธอเลยเว้ย ตรงนี้ยังดูได้อีกเนี่ย มันเป็นรูปเนี้ย ขอดูก่อนเลยแล้วกันนะ ไหนมันคืออะไรเอ่ย เอ๊ะ อันนี้ใส่ได้ปะ อ๋อ แม่เหล็ก อ๋อ นี่แม่เหล็กเป็นผลักออกเหรอ ผมนึกว่าแม่เหล็กแบบว่าดูดเข้าอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้ เหมือนจะต้องใช้กุญแจนะ เพราะว่าเห็นเป็นรูกุญแจ ข้างล่าง ข้างล่างดึงได้ ผมว่าข้างล่างดึงได้ อ่ะ A model clock wake โอเค เป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ ไม่ต้องแก้อะไรใช่ไหม เดี๋ยว ขอโทษ ขอดูข้างหลังก่อน ข้างหลังเป็นเหมือนให้รูเสียบ โอเค สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นรูปให้เดาว่าเป็นงูกับตัว A เอียงขวาแล้วกันนะ งูกับ A เอียงขวา อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ฝั่งนี้ดูเหมือนกรงอะไรสักอย่างที่เราบอกไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็บอกไม่ได้ แต่ตรงนี้มันดูเหมือนจะแก้ได้ อ่ะ ใช่ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ชิบหายผิดอันเหรอ อ๋อ ต้องหมุน อ้าวชิบหายแล้ว ตัว N ก่อนตัว N ผมเห็นตัว N ตัว N ไว้นี่ก่อน แล้วก็ตัว S ไม่ใช่ อันเนี้ยถึงจะถูก โอเค เปิดมาสิ มีกล่องอันนี้ โอเคเอา wooden model piece ชิ้นส่วนกล่อง อันนี้เข็มขัดไม่เกี่ยวใช่ไหม อ่ะ ขอดูก่อนตรงนี้แก้อะไรได้บ้าง เหมือนจะแก้ไม่ได้ <laughs> เป็นรูให้เสียบอะ โอเค เราดูก่อนว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ใช่ปะ ไม่ใช่เลยฮะ อันนี้ก็ คืออะไรวะ เอ๊ะ มันหมุนได้ปะ เหมือนจะต้องเลือกส่องให้ถูกนะ แต่ว่าผมอ๋อผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ที่เป็นรูป A ตรงนี้ แล้วก็เป็นรูปตัวงู มันคือฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็ดูนี้สิ มันคืออะไรอ๋อ เดี๋ยวนะ กลาง ขวา ซ้าย ขวา กลาง ขวา ซ้าย ขวาเหรอ กลาง ขวา ซ้าย ขวา กลาง ขวา ซ้าย ขวา อันนี้ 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 มันคืออันนี้ กลาง ขวา ขวายังไงวะ เดี๋ยวนะ เราเก็บไม่ได้เหรอ กลาง ขวา เฮ้ย ผมดันไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ มันต้องทำอะไรอ่ะ อันนี้ This carved wooden box I found has track along its size. It must fit. โอเค มันน่าจะใส่ได้ที่หนึ่ง อันเนี้ยผมรู้แล้วว่าเป็นกลางขวาซ้ายขวา แต่ว่าผมจะเลื่อนยังไงวะ หรือว่า กลาง ขวาซ้ายขวา อ๋อ ต้องใช้แม่เหล็กอีกอันเหรอ ถามจริง ถามจริงเลย <laughs> อ๋อ เราต้องไปหาแม่เหล็กอีกอันหนึ่งนะครับ งั้นออกก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาแก้ จะจำไว้ จะจำไว้ แล้วกูจะจำได้ไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้มีนาฬิกาไหม นี่หอนาฬิกาบิ๊กเบน น่าจะใช่ตรงนี้แหละ ไม่รู้ก็ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้จะว่าไงละ ยังจะมีให้เข้าไปอีกนะ มันมีให้เข้าแล้วก็เข้าครับ แก้ไขปริศนาทีละส่วน นกฮูก จ้าเอ๋ สวัสดีน้อง ดูหน้าขนลุกแฮะ ข้างหลังมีอะไรไหม มันให้เราดูได้แค่มุมเนี้ย งั้น มันซูมมาที่หัวได้ คอหมุนเลยว่ะ อ่ะ มีน็อต มีเกลียวน็อต อ่ะ เนี่ย แงะ งอกมาอีก ฝั่งนี้ อ่ะ มีปีกดึงมา เอา model boat โมเดลเรือ โอเค เรืออย่างนั้นเหรอ เรือ แสดงว่าอย่างที่ผมคิดถูกจริงด้วยครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแม่น้ำแล้วตรงนี้เป็นเกาะ เกาะว่ะถุย เอ้ย อันนี้หรือเปล่า ไม่มีอันใหญ่ๆอันเดียวเนี่ย โอเค แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย ฮะ ใช่นี้ปะ อ๋อแล้วก็ให้ดันเข้าฝั่งเฮ้ยเดี๋ยวดัน อ๋อต้องหมุนก่อนด้วยจึ๊บ พอดี มาอุตส่าห์ดีใจคิดว่ามีไอเทม2ชิ้นแล้วน่าจะไปต่อได้ยาวมาดูฝั่งนี้ก่อนสิ ฟึบ เมื่อกี้เป็นนกคู่อันนี้เป็นหนูไอ้ข้างหลังมีปุ่มอะไรกดก่อนเอากดไม่ได้มาให้เลื่อนนี่หว่า ข้างหน้าเปิดเป็นสวิตช์กลางหู กลางหูให้สุด ข้างหลังหูมีอะไรไหม หลังหูมีปุ่ม อ๋อต้อง2ปุ่มด้วยอ่ะ ตัวเลื่อนได้อันนี้มี อัคคีกุญแจขอดูกุญแจหน่อย ไม่ต้องแก้ไขปริศนาอะไรฉะนั้นออกได้เลย โอเคเราได้กุญแจมาอีกชิ้นหนึ่งละ คราวนี้แหละ กุญแจต้องเอาไปใส่อะไร ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดูจะยังไม่ครบชิ้นนะฮะขอ สำรวจดูก่อนอย่างบ้านหลังเนี้ย เอ้ยอันนี้หมุนได้อันนี้หมุนได้ ต้องหมุนหมุนขึ้นหมุนขึ้น นะว่าแล้วเชียวโอเคเข้าไปส่องเก็บ key item อีกครับ เมื่อกี้มีหนูนกฮูกแล้วต่อไปเป็น งูอันนี้น่าจะงูใช่ไหมเนี่ยเห็นหัวอยู่ อันนี้กดได้ ได้เหรอวะหาง อ๋อหางดึง โอเคแล้วก็หมุนให้ตรงเดี๋ยวนะ ต้องเอาเขียวๆให้ตรงอ่ะ เอ้ยเลยโทษ โอเค ตรงหัว มีปุ่มนี้กดปุ่มมะ งา นี่ไงแม่เหล็กอันนึงโอเค ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ที่ผมนึกออกในหัวก็คือจะไปแก้ปริศนาเก่าก่อนตรงนี้ก่อนอ่ะคราวนี้เราก็ได้แม่เหล็กอีกหนึ่งอันแล้วตรงนี้เป็นตรงกลางไว้ ผมจะทำไงให้มันอยู่ตรงกลางตลอดวะ เนี่ยจะเป็นกลางขวาซ้ายขวาอ๋อกลางขวาซ้ายขวา อ๋อขอโทษผมจำเป็นไอเนี่ยอะไรวะกลางสองบนสอง กลางขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาโอเคนี้ก็กลาง ตรงแล้วใช่ไหม เออ แก้ได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าลืมสังเกต อ้าว แล้วปลดล็อกแค่อันเดียวนะ กูถามจริงเลยแล้วมันมีซ่อนอยู่ตรงไหนกันนอกจากตรงนี้ ขอเวลาสังเกตแล้วนึงนะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว เป็นรูปอะไรอะนารูโตะแล้วก็ ไพอาวะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่ารูปอะไรอะโอเค นารูโตะก่อนนารูโตะอยู่นี่ อ่ะแล้วก็รูปไพอาคือนี่เหรอวะ อ่ะแล้วก็ดู คราวนี้จะเป็นกลางขวาขวาซ้ายกลางขวาขวาซ้าย กลางขวาขวาซ้ายอ่ะ ขวาขวา ซ้าย อ่ะ กลางขวาขวาซ้าย อ่ะเรียบร้อย ปลดข้างล่าง มาคราวนี้มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไร ต้องเปิดเองวะ อ่ะว่าแล้วเชียวต้องแง้มแล้วให้เราเปิดเองขอเปิดหน่อยเออ โอเคได้ wooden model piece อีกแล้ว หมดได้ยัง ข้างบนเนี่ยมันเหมือนจะใส่ได้นะเหมือนจะทำอะไรได้มันมีรูอยู่ปะ อ่ะเราได้ชิ้นส่วนมาแล้วเราออกไปก่อนแล้วกัน โอเคคราวนี้ชิ้นส่วนมันเป็น มีรูกุญแจด้วยชิ้นส่วนเป็นข้างล่างเป็นอะไรวะวงกลมเหรอ วงกลมที่เราเห็นมีอยู่อันเดียวคือตรงนี้ น่าจะใช่ อ่ะใส่เลยจึ๊บ แล้วข้างบนยังมีใส่ได้อีกนะเนี่ยเห็นนะเห็น เฮ้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรปะเนี่ย ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเอาว่ะ เรายังมี key item กุญแจอยู่อีกอันนึงอ่ะ ขอใช้ก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้ที่เราเข้าประตูมาเมื่อกี้คือเรามาอยู่ตรงหอคอยนี้แล้วเหรอ อ๋อเดินทาง warp แบบ warp เลยไม่ต้องเดินเองเหมือนตอน อะไรว่าภาค2ใช่ไหมที่แบบอยู่ตรงเรือแล้วก็เดินเข้าหอคอยแล้วก็จบชาร์ปอย่างนั้นอ่ะ โอเคเราได้กุญแจมาแล้ว เราใส่ดูก่อนใช่กันนี้ปะ ใช่แหละ อ่ะ ว่าแล้วเชียว มาขอดูข้างในหนะครับ ฟึบ อุ้ย ไม่ชอบโมเดลคนแล้ว อันนี้มันเราปะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็เป็นโมเดลที่ซ้อนโมเดลอีกทีนึง เดี๋ยวอุ้ยเสียงน่าขนลุกเหลือเกิน โอเค ตรงนี้ โอ้โหให้เข้าไปอีกเหรอ อ่ะเข้าไป มันคืออะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้หมุนอีกปะ เอ้ยต้องหมุนเข้าเอาขามาต่อขา แล้วก็กูใส่กล้องรอเลยกันเตรียมเข้าเตรียมเข้า เตรียมเข้าเลยชึบ <coughs> แล้วก็ทำอีกรอบนึงคราวนี้เอามือ มาต่อมือมาต่อ จึ๊บ ต้องเข้าอีกไหมเนี่ย ไม่ทำอะไรแล้วพี่ เฮ้ย โอเค เฮ้ยตรงมือเขามีแท่นเลือดด้วยว่ะ โอเคขอบคุณที่ต่อให้ครับ แล้วก็ออกมากี่ต่อเนี่ย3ต่อ อันนี้โลกความเป็นจริงยังโอเคอันนี้โลกความเป็นจริงแล้ว <laughs> หลอนเหลือเกินเมื่อกี้ เฮ้ยเหมือนเราใส่อะไรได้เลยอะ เนี่ยมันเว้นช่องว่างไว้เหมือนให้เราใส่อะไรอะแต่เราไม่รู้จะใส่อะไรอะ <laughs> สรุปกูต้องใส่อะไร โอเคดูข้างบนก่อนเมื่อกี้เราขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วแสดงว่ามันเปลี่ยนชั้นแล้วตรงพื้นมีอะไรไหมตรงพื้น ไม่เห็นแล้วนะ อันนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่มีเนาะตรงพื้นไม่มีละ เราไปสังเกตตรงนู้นก่อนดีกว่า เนี่ยตรงเนี้ยน่าสนใจTalisman and เขาเรียกอะไร Company อันนี้ดูแตกต่างจากเพื่อนแล้วเราอะ หมุนให้ตรงอ่ะ Talisman เย่เปิดได้ อันนี้เป็นอะไรอะ A small blast of it โอเค เฮ้ย มีสัญลักษณ์ด้วย เดี๋ยว อันนี้คือน็อตเหรอ โอเคนึงนะ เป็นรูปเหมือนหยินหยาง รูบิก แล้วก็เมฆ หยินหยาง รูบิก เมฆ กูจำยากไปวะ อันนี้คืออะไรเอ่ย หมุนได้ไหม หมุนไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้ต้องใช้น็อตปะ เพราะเหมือนน็อตขาดไปอันนึง เนี่ยแหละ ใส่เลย อ่ะ เออ คืออะไร เอา metal acorn มีสวิตช์ด้วย อ่ะ กดสวิตช์มา เปิดมาเรื่อยๆเลยเว้ย โอเค อันนี้เอา wooden model piece โอเค เราได้ละ ใส่ไหนค่อยว่ากัน ดูนี้ก่อน อันนี้ทำอะไรได้ไหมอ่ะ มันเหมือนจะหมุนได้ตรงเนี้ย อ่ะ เอ้ย มันต้องทำอะไรวะ อ๋อ หมุน หมุนจริงด้วย หมุน อ๋อ มันคือการหมุนข้างบน มันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย เอ้ย อันนี้เหมือนผมเห็น เหมือนผมรู้ว่าต้องอยู่ตรงไหน แต่เดี๋ยวก่อน ขอแก้อันนี้เสร็จก่อน อันนี้ดึงได้ ดึงได้ ดึงอีก an antler เขาอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ ขอดูหน่อย A rock of this island has always has a taste for blood โอ้ ที่เกาะแห่งนี้เขาเรียกเกาะหินแห่งนี้มันเต็มไปด้วยรสชาติของเลือดเสมอเลย อะไรประมาณนี้ปะวะ ที่เหลือก็ไม่เห็นนะ ข้างหลังดูไม่มีอะไรตรงเนี้ย เอ้ย คลิกได้เนี่ย แปลว่ามันต้องทำอะไรได้ แต่ไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เราน่าจะยังแก้ไขไม่ได้ โอเค เราได้ key item ต้อง3อันเนี่ย มันยังใส่ตรงไหน นี่ไงตรงนี้เว้นว่างไว้ พอดีปะโอเค แล้วก็หมุนข้างบนมันเป็นสัญลักษณ์หมุนหมุนได้ ต้องหมุนตรงไหนอ๋อ นี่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  โอเค พอดี แล้วก็เข้าไปได้ โอเค มา ไหนดูสิ ปึ๊บ อ๋อ รอบนี้เป็นตั๊กแตนนะครับ นี่เห็นขา เห็นขา อ๋อ ต้องเอาลง แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ สวิตช์ สวิตช์อีก มีอีกไหม ตรงหัว ตรงหัว อันนี้อะไร เอา metal pointer เข็มชี้เหล็ก เข็มชี้เหล็กเหรอ มันเอาไว้ใส่กับหน้าปัดนาฬิกาป่ะวะ เดี๋ยวกันนะ หอนาฬิกาอยู่นี่ เอ้ย หอนาฬิกาเปิดแล้วอะ หน้าปัดนาฬิกาเหรอ เดี๋ยวนะ รู้สึกมีความไม่ make sense อ๋อ มันเป็นเหมือน pointer แบบเข็มทิศ อันนี้ก็เขา ส่วนอันนี้เป็นรูไอเนี่ย เหมือนผมเห็นตรงไหนสักที่หนึ่งอะจำไม่ได้เหมือนกัน ตรงไหนวะ อันนี้เราแก้หมดยังวะ เอ๊ะ อ๋อ ข้างในนี้นี่หว่า โอเค เราเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน ฟึบ มันมีรูกุญแจหนึ่งที่ผมบอกว่าผมจำได้ใช่นี้ปะวะ อาจจะใช่นะเนี่ย เคหมุนได้เอคอนมาอยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋อแล้วเขามันหายพอดีใส่เลยครับ แล้วต้องทำไงต่อ มี อ๋อหมุนให้ตรงด้วยหมุนให้ตรงด้วยอ่ะ หมุนฝั่งนี้ป่ะอ่ะ อันนี้ตรงเอ้ยไม่ใช่สิ เอาอันนี้ลงมา นี่แหละโอเค โอ้ย เสียง เอ๊ะ ข้างล่างให้ใส่อะไรวะ เหมือนใส่อะไรได้แต่เอาไว้ก่อน ไอ้ตรงกลางนี้คลิกไม่ได้ ไม่มีอะไรละ โอเค ออกก่อนแล้วกันนะ คราวนี้เหลือกับเข็มทิศ ผมขอไปนู่นแล้วกันนะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ ขอไปไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะใช้ได้ อันนี้ไขขันได้ไหม อันเนี้ย อ๋อให้ใส่อย่างนี้เอง อ่ะ ตรงนี้สามารถหมุนได้แล้วใช่ไหม อ๋อหมุนจากนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ มันต้องเป็นเอ้ยเมื่อกี้เราจำว่าอะไรนะหยินหยางรูบิก เดี๋ยวทำผิดอ่ะ หยินหยาง รูบิก รูบิก แล้วก็อันนี้ เมฆโอเค ไหนดูสิ ปลดฝั่งไหนอีกเนี่ย ใครเขาซ่อนปริศนาได้เยอะขนาดนี้วะเนี่ยอะ copper tap โอเคอันนี้เป็นเหมือนด้ามจับทองแดงนะครับ มันคือตรงนี้หรือเปล่า โอเค I think some sort of handle should go here โอเคด้ามจับได้อยู่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วหมุนอ๋อหมุนลงไม่ใช่หมุนขึ้นอย่างเดียวเลย อันนี้คือ หมุนได้ อ๋อล็อกเลย อ่ะ เราไม่รู้เลยว่าเราแก้ถูกหรือแก้ผิด แล้วหมุนได้อีกป่ะเนี่ย อ๋ออันนี้ปลดล็อกแล้ว แล้วก็หมุน อ๋อขันออกมาเรื่อยอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ คาบอะไรไว้พี่ A crystal pile มันคืออะไรอ่ะ crystal แต่ทรงนี้ผมนึกออกอยู่ที่เดียวอ่ะมันก็คือที่ที่เราค้างไว้ตรงเมื่อกี้เนี่ยมันคือที่อย่างนี้อันนึงนะ ลองเข้าไปดูสิ เอาคลิกไม่ได้ต้องหันให้ตรงด้วยนะ ไปเข้าไป แล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ยครับ เนี่ยที่มันบอกว่ามันจะมีรูเนี่ย ใช่ด้วย อ้าว อ๋อเราได้ผลึกข้างในมา A glowing gemstone โอเคได้อะไรวะหินเรืองแสง แล้วหินเรืองแสงต้องเอาไปใส่อะไรวะ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าหินเรืองแสงมันต้องเอาไปใส่อะไร ชิบหายละ ใส่อะไรวะ นึกก่อน หอนี่เหรอ พอหอนี่อ๋ออันนี้มันเดี๋ยวนะมันเรียกว่าอะไรวะ lighthouse ภาษาไทยคืออะไรวะ ประภาคารปะวะเออเนี่ยเรืองแสง น่าจะ make sense ที่สุดแล้วแล้วก็หมุนได้อะเอาไม่ได้หมุนว่าเก็บมาเลย Illuminum และ lamp อะไรทั้งอย่างนี้เมื่อกี้เราได้โคมไฟมาแล้วเหรอ อย่าบอกนะขึ้นไปอีกอะ โอ้เป็นหมู่ดาวข้างบน ตรงนี้คืออะไรบอกฉันที ขอดูหน่อย หมุนได้ไหมหมุนได้ด้วย อ๋อเป็นด้ามจับด้ามจับก็ยังต้องมี puzzle นะ แล้วก็ให้เราหมุนใช่ไหม อ้าว ไม่ต้องหมุนเหรอ อันนี้คือมันขึ้นให้เองเลยโอ้โหแล้วกลไกลิฟต์แบบ มันพาเหล็กกรงเหล็กที่ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นไปได้ไงวะถ้าเกิดมันใช้แค่เนี้ย เอาว่ะ โคตรอลังการ นี่เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอเค อันนี้มันจะตรง อ๋อรู้แล้วให้หมุนทำไม ล็อกกูด้วย ดูอันนี้สิ อันนี้น่าจะไม่ต้องแก้อะไรใช่ไหม เรามาดูนี้ก่อน ให้หมุนได้ เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจแฮะ เหมือนผมจะเห็นรู อยู่ อ่ะ รูมันต้องใส่กับตรงนี้ อ่ะ แล้วก็หารูที่มันตก ใช่ปะ นี่อันนี้ แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป โอเค หมดหรือยัง เราได้ให้พลังงานกับประภาคารแล้วโอ้โหแสบตา เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ เราได้อันที่สองมาแล้วมันคืออุ๊ยตกใจหมด จบหรือยัง อันนี้คืออะไร เอา <laughs> สรุปมีจบ chapter ด้วยนะครับผมก็นึกว่าไม่มีโอเค <laughs> สำหรับ The Room 3 ใน part ที่ 2 ก็เอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ Scaling the Lighthouse was quiet to feet ก็ ยากเหมือนกันนะกว่าจะ <laughs> ทำสำเร็จอ่ะมันค่อนข้างนานขึ้นนะนานกว่าภาค 2 กับภาค 1 กับภาค 2 อีกนะเพราะว่าภาค 3 มันดูแบบว่าเหมือนเราเดินแบบ free roam ได้เลยแต่ว่ามันก็ยังมีมันให้อิสระเรามากกว่าเดิมอ่ะ เพราะว่าภาคก่อนหน้านี้เราต้องหา key item แบบ หา1อันแล้วก็ต้องแก้ไขต่อแบบอันต่ออันเลยแต่ว่านี้เราได้ key item มาทีนึงก็แบบ 2-3 อันแล้วแก้อันไหนก่อนก็ได้ก็เลยแบบว่ามีความงงๆนิดนึงต้องหาแกะเชื่อมโยงโอเคครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ